ตอนนี้กำลังทำวงกลมเลข8ครับมือแมคโครนะฮะคนร้อยปูนขาว รอติดตามนะฮะ งานนี้จะออกมาสวยงามขนาดไหนนะฮะทีมงานสอสายเย็นขอการันตี ว่าจวดจ้าแน่นอนครับผมงานนี้โอ้โห ดูนะฮะวางแนวเขตครับถึงวงกลมฮะเพราะว่าโคกหนองนา ตัวนี้เนี่ยจะทำเป็นเลข8นะครับ มือแมคโครมาโรยปูนเองครับเพราะว่าคนอื่นโรยเนี่ยจะขุดไม่ตรงว่างั้นนะ ต้องมาทำแนวเอง มาแล้วครับผมทีมงานสอสายเย็นอีกคันหนึ่งนะฮะวันนี้มีรถทั้งหมด4 คันครับ จวดจ้าขนาดไหนฮะ โอ้โห จุดศูนย์กลาง ทีเดียวครับเจ้าของแมคโคร ลงทุนครับวันนี้กลัวงานออกมาไม่สวยต้องทำเอง ครบทีมแล้วครับผมตอนนี้
โฉมหน้ามือแมคโครครับ โรยเองกับมือ ขุดไม่ตรงนี่ ว่าใครไม่ได้แล้วครับ <laughs> ชอสายเย็น มุกดาหารครับรับงาน สวัสดีครับวันนี้วันสุดท้าย ของการขุด ลอกหนองนามูลค่า 170,000 บาท ในการทำโคกหนองนา วันนี้ถือว่าใกล้จะประสบความสำเร็จนะฮะของนักขุด แมคโครของเราแล้วนะฮะ ก็น่าจะ ไม่พลาดครับในการรับตังค์เบ้อ ให้ดูนะครับพี่น้องครับ สวยงามฮะ ความโค้ง สวยงามของสระเลข8วงเล็กนะฮะ ส่วนเลข8วงใหญ่นั้นอยู่ทางโน้นนะฮะ ตอนนี้แมคโครกำลังเล็มหิมอยู่ เล็มหิมก็เพื่อตกแต่งความสวยงามของขอบสระ โอ้โห เสร็จสับเรียบร้อยฮะ ถมที่ก็เสร็จเรียบร้อย รอการตกแต่งเล็มหิม ให้เจ้าของงานมาตรวจงานและก็รับเงินสดๆฮะ 170,000 บาท ไม่รู้จะคุ้มหรือขาดทุน แต่ก็ขอทำงานให้เสร็จไปก่อนฮะ8 วันพอดีฮะ โก้เว้ย ช่วงนี้กำลัง ทำ แนวสันดินให้มันเรียบงาม ครับเล็มหิมให้ถูกใจเจ้าของงานนะฮะ ขุดมาแต่นู้นแหละฮะ85 เมตรนะฮะ กว้าง8 เมตรลึก5 เมตรฮะ แล้วก็มาเป็นวงกลมเล็กอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งวงฮะ สไลด์ขอบให้เรียบร้อยเตรียมส่งงาน ดูการเล็มหิมฮะ โค้งสวยครับ ตอนนี้ก็กำลังหิมเล็มๆอยู่ฮะ ฝีมือต้องเย็นฮะใจเย็นนิดหน่อยฮะ ช่วงเก็บงาน